สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ จินมาศวันนี้จะมานำเสนอประวัติศาสตร์ไทยเรื่องนายขนมต้ม ประวัติของนายขนมต้ม นายขนมต้มเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย เป็นนักมวยชาวอยุธยามีชื่อเสียงจากการต่อสู้กับทหารพม่าในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในปี พศ
ชื่อของนายขนมต้มโด่งดังจากการที่สามารถใช้การทักษะ
พุทธศักราชสองห้าสามเอ้ยสอง สามหนึ่งศูนย์
ต่อสู้แบบมวยไทยเอาชนะทหารพม่าหลายคนได้อย่างกล้าหาญ ประวัติของนายขนมต้ม นายขนมต้มถูกจับไปเป็นเชลยศึกหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในปีพุทธศักราช สองสามหนึ่งเจ็ด พม่าได้จัดงานเฉลิมฉลองที่เมืองอังวะ และได้เชิญเชลยศึกไทยขึ้นมาต่อสู้กับนักมวยพม่าต่อหน้าพระเจ้ามังระ เจ้าเมืองอังวะ นายขนมต้มได้ขึ้นชกและใช้มวยไทยเอาชนะต่อสู้ถึงสิบคนจนได้รับการยอมรับฝีมือและได้รับคำกล่าวขานอย่างแพร่หลายว่าเป็นตัวแทนของศิลปะมวยไทย ความสำคัญของนายขนมต้มในยุคนั้น นายขนมต้มถือเป็นตัวแทนของความกล้าหาญและการยืนหยัดในวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะในด้านศิลปะมวยไทย การต่อสู้ของเขาเป็นที่กล่าวขานในฐานะที่ผู้สามารถแสดงให้เห็นถึงคุณค่าและประสิทธิภาพของมวยไทย ซึ่งถือเป็นการสืบทอดและรักษาศิลปะป้องกันตัวของไทยในสมัยที่ประเทศตกอยู่ภายใต้อำนาจของข้าศึก ในปัจจุบันนายขนมต้มยังถูกยกย่องในฐานะวีรบุรุษทางศิลปะการต่อสู้ และยังเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งของมวยไทยโดยวันที่ที่ สิบเจ็ด มีนาคมของทุกปี และจะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันนายขนมต้มเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของเขาในหลายพื้นที่ของประเทศไทย